ขูดขนค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาแต่งขนกัน แต่งขนค่ะ แต่งขนอาบน้ำหนูอาบน้ำเสร็จแล้ว หนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูก็มาขูดขนค่ะ ขูดขนออก ขูดขนออกค่ะ ขูดขนไอ้นี่ออก ขนตายขนไม่ดีออกค่ะ น้ำตาลอาบน้ำแล้ว ขูดขนก่อนลูก ขูดขนข้างนี้ ขูดข้างนี้ โอ้ วันอาทิตย์คนทำงานเสียงดังค่ะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
กินยาคุมมดสองแผงกับผัวยังไม่มาเลย คักหลาย ไม่มาดอก
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูขอขูดขนก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ